สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะฮะส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เฟซ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราพามาชม อีซูดราก้อนปี สองพันหนึ่ง นะครับหรือว่าปี สองห้าสี่สี่ นั่นเองเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เอส แอล เอ็กซ์ เป็นรุ่นท็อปนะครับนะฮะแต่คันนี้ก็จะได้ในเรื่องของนะฮะปั๊มสายเรียบร้อยนะครับเดิมเขาจะเป็นปั๊มไฟฟ้าซึ่งมีปัญหาค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็ปัจจุบันก็จะเป็นปั๊มสายแล้วนะครับก็คือแปลงปั๊มให้เรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของปั๊มจะพังปั๊มจะเสียนะครับระบบ พวกนั้นก็คือตัดขาดไปได้เลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเครื่องยนต์หรือปั๊มใช้คล้ายๆกับพวก สองพันแปด สองพันห้า เดียวกันเลยก็คือคันเร่งสายนะครับนะฮะไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้าที่สั่งผ่านระบบไฟฟ้าแล้วนะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นตัวกระจกไฟฟ้าสีสันเก็บให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับผมนะฮะ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันหนึ่ง นะครับมาดูจากข้างในสีสันพวกนี้ก็ยังมีจุดเดิมบางอยู่นะครับนะฮะสีบางชิ้นยังไม่เคยทำด้วยซ้ำนะครับผมนะฮะ นะครับเส้นขอบพวกนี้ยังอยู่ครบหมดนะครับท่านใดที่หารถราคาแสนกว่าบาทนะครับไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับภายในก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับภายในสะอาดสะอ้านอยู่นะครับแล้วก็นะครับ นี่ครับก็จะมี เบาะแคปไม่มีฉีกขาดนะครับผมนะครับ อ่านะครับภายในเบาะพวกพวงมาลัยต่างๆสมบูรณ์แบบไมล์จะเป็นไมล์ขาวเรียบร้อยไว้วัดรอบใช้งานได้ปกตินะครับจริงๆบางคันมีการแปลงปั๊มจริงนะครับแต่ว่าระบบวัดรอบมันจะหายไปแต่คันนี้เขายังเหลือไว้หนึ่งกล่องก็คือใช้ในเรื่องของวัดรอบนะฮะเพื่อให้ อ่าไมล์สามารถใช้งานได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำมันวัดรอบนะครับหรือการชาร์จแบตต่างๆนะครับความเร็วใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับกระจกปรับมองข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับ นะฮะคันนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้าออโต้คนขับนะครับกุญแจก็จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับผมนะฮะความเดิมนะฮะมาดูความเดิม เดิมๆนะฮะเม็ดอาร์คอยู่เดิมทุกเม็ดไม่เคยสาดสีเข้ามาถึงเม็ดอาร์คเลยนะครับ นะฮะผมนะฮะคันนี้รถดีนะครับแต่ว่าลูกค้านะครับ ผมยังงงอยู่ว่าทำไมยังเหลือนะครับสีสันทุกอย่างรถสวยนะครับบอดี้สวยมากนะครับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับจะมีเพียงแค่ในเรื่องของท่อที่เขาทำลงหน้าเพลานะครับนะครับแต่ไม่ได้ตกแต่งเครื่องนะครับไม่ได้แต่งซิ่งใดๆนะครับลูกค้าอยากจะได้ท่อเดิมนะครับใส่ท่อพักให้เดี๋ยวผมเสริมจัดการให้นะครับไม่ต้องห่วงในส่วนนั้นนะครับนี่ครับสีสันสวยนะครับแม็กไลเนอร์มีอยู่ครบพร้อมชัดทรงเจซีดีนะครับ เครื่องดีด้วยนะครับฝาท้ายพวกนี้ก็เก็บสีให้เรียบร้อยกันชนท้ายก็มีคล้อมครบนะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นเปิดกลางแบบนี้นะฮะความเดิมนะฮะเดิมๆนะฮะ ไม่มีผุนะครับผมเดิมๆทั้งซ้ายขวานะครับ แม็กไลเนอร์อยู่พร้อมนะครับจะมีคราบน้ำฝนเพิ่งตกนะครับผมนะฮะ อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะสีสันสวยทั้งคันนะครับ เดิมๆบางๆนะครับ โอเคยังอยู่นะครับสติกเกอร์พวกนี้นะครับนี่แค่เดิมๆบางๆอ่ะเปิดดูนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเช่นกันคอนโซลสวยนะครับ ไม่มีเจาะนะครับคอนโซลยังสวยเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์สูงแล้วนะครับนะฮะเนื่องจากตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดสุดท้ายแล้วนะครับผมนะฮะตัวสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับสีเดิมๆบางๆนะครับพวกนี้ก็ยังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับ นะเดิมๆโรงงานอยู่นะครับ อ่ะความเดิมลืมบอกไปนะครับลืมพาดูอ่ามาดูนะครับเดิมจริงๆนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คชัดเจนทุกเม็ดนะครับ นี่ครับเดิมๆหมดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงคันนี้นะครับซื้อไปนะครับเอาไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดโอนได้เลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้โอนภายในวันเดียวก็โอนตามทะเบียนนะครับผมนะอยู่จังหวัดอะไรก็ไปโอนที่ขนส่งจังหวัดนั้นนะครับ นะก็จะได้ภายในวันเดียวเลย แต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะก็ต้องมีการแจ้งย้ายนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ขนส่งจะนัดเราประมาณ สามถึงสี่ วันเอารถเข้าตรวจโอนก็จะเป็นชื่อเราทันทีนะครับ อ่ะมาดูนะครับ ยางช่วงล่างก็ดีอยู่นะครับยางโอเคอยู่นะครับกันชนหน้าเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะหลังคาก็เก็บสีให้รายละเอียดเรียบร้อยนะครับก็คือสีสวยแล้วจะมีฝากระโปรงที่เขาไปติดเคปล่านะครับพอเขาติดเคปล่าเวลาต่อภาษีเจ้าหน้าที่เลยบังคับให้ถ้าจะติดนะฮะเขาบังคับให้ เพิ่มสีครับก็คือเป็นสี น้ำตาลดำนะฮะ โหมดสีบอลทองจะเป็นโหมดสีน้ำตาลนะครับนะก็จะเป็น two-tone นะฮะก็คือสามารถเอาไปโอนได้เลยไม่ต้องไปแจ้งเสริมสีหรือเปลี่ยนสีเพิ่มเติมนะครับอ่ามาดูในห้องเครื่องนะครับ แก้มพวกนี้ยังเดิมอยู่นะครับยังเดิมหมดเลยนะครับซุ้มซอกเดิมนะครับกันความร้อนยังอยู่ครบนะครับดูฝั่งนี้ก็เดิมนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีคว่ำนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนหมดทุกเม็ดเพจอยู่ครบหมดเดิมนะครับเพจไม่ยับนะฮะอันนี้จะเป็นสี ด่างๆหน่อยอาจจะเป็นจากไอน้ำมันไอจากตัวแบตนะครับนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าชนหรือว่าพ่นสีมานะครับนี่ก็คือสีเดิมอยู่นะครับแล้วก็กันความร้อนอยู่ครบฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับกันความร้อนคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากนะอาจจะมีนิดๆหน่อยๆพวกนั้นนะครับส่วนมากจริงๆอ่ะผมจะไม่ค่อยเห็นตัวดำๆนะครับส่วนมากจะเห็นตัวด้านในแบบนี้หมดแล้ว นะครับ อ่ะนะครับก็จะมีตำหนินิดหน่อยก็คือ คราบสนิมตรงนี้นะครับเนื่องจากน้ำนะครับแล้วก็มันมาเปียกตรงนี้ก็จะขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็คือเดิมนะครับรับรับประกันได้เลยว่าเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนปั๊มสายมาดูนะครับปั๊มสายจริงไหมนะครับ อ่ะจะมีปกติจะมีกล่องตัวหนึ่งนี่นะครับอยู่ข้างเครื่องตัวนี้นะครับตัวนี้จะ control ในเรื่องของปั๊มนะฮะ control ในเรื่องของปั๊มนะครับแต่ตัวนี้ก็คือตัดไปแล้วเพราะว่าใช้เป็นปั๊มสายแล้วปั๊มปั๊มสายก็คือเนี่ยครับเป็นสายคันเร่งแบบนี้นะครับ นะครับก็คือตัดปัญหาตัวนั้นไปแล้วจะเหลือเพียงแค่กล่องตัวบนตัวนี้นะครับกล่องตัวบนตัวนี้ก็จะควบคุมในเรื่องของระบบหัวฉีดหรือว่าวัดรอบต่างๆนะครับนะ ก็ยังเหลือเหลือคงไว้นะครับไม่งั้นวัดรอบมันจะไม่ขึ้นนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผม พาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราสตาร์ทนะครับสตาร์ทติดไม่ยากไม่ต้องเผาหัวนะครับพวกนี้ไม่มีระบบเผาหัวแอร์ใช้งานได้ปกติเย็นนะครับผมวัดรอบเนี่ยครับขึ้นปกติเดี๋ยวผมเบิ้ลรอบให้ดูนะครับ นี่จะมีเสียงท่อนิดนึงนะครับเสียงท่อก็คือนะครับเขาลงหน้าเพลานะครับ นี่ครับ แต่เราสามารถนะฮะที่จะใส่ท่อพักแล้วก็เอาไปลงปกตินะครับเพื่อให้โอนง่ายขึ้นนะครับลูกค้าแจ้งมาได้นะครับ นี่ครับพวกชุดตรงซีก็ดีนะครับไม่มีผูไม่มีด่างนะครับ นะครับ ท่ออาจจะมีเสียงนิดนึงจะวิ่งดีหน่อยๆนะครับ นะลูกค้าอยากได้เดิมๆนะฮะเดี๋ยวผมไปใส่ท่อพักแล้วก็ออกหลังให้นะครับ ดูกำลังเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ดีนะครับ อ่านะครับแล้วก็จะเหลือนะครับตัวหม้อน้ำนะครับมาดู นะครับ นี่ครับ อ่าเร่งดูนะครับนิดหนึ่งอาจจะมีสีน้ำนะฮะเดี๋ยวผมจะการดูแลเรื่องระบบน้ำให้นะครับ นี่คือปกตินะครับแต่ว่าถ้าเราเดินเบานะครับอาจจะมีการสั่นจากตัวเครื่องนะครับมันเลยทำให้น้ำกระเด็นนะครับแต่ว่าเราเร่งดูนะครับตอนสมมติว่านะครับเราต้องเอาฟองตัวนี้ออกนะครับตอนเปิดแล้วก็เร่งดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือระบบน้ำนิ่งดีอยู่นะครับก็คือน้ำไม่ดันนะพออากาศไม่ขึ้นนะเราต้องเร่งตอนรอบที่ค่อนข้าง ปกติรอบนิ่งๆนะครับผมนะฮะถึงจะรู้นะครับผม อ่านะครับแล้วก็ของเหลวนะครับเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้อันนี้จะมีเสียงนิดนึงก็คือเสียงพวกกิ๊บล็อกพวกนี้นะครับมันเลยทำให้มีเสียงนะครับ ของเหลวได้จัดการเปลี่ยนให้นะครับคันนี้ก็จะเปลี่ยนในเรื่องของน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับน้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับการขับขี่ช่วงล่างขับดีแน่นอนไปดูคลิปก่อนได้นะครับส่วนคันนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน เช่นเดิมนะครับเก็บงานรายละเอียดสีให้แล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนของเหลวให้นะครับสามอย่างก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าอยากจะได้ท่อพักนะฮะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะฮะนะอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับสมมุติว่าลูกค้าโอเคหรือว่าอยากจะให้จัดส่งนะครับผมก็จะทำการใส่ท่อพักให้เปลี่ยนของเหลวให้นะครับทั้งสามอย่างจัดส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับแต่ลูกค้าจะต้องมีการมัดจำก่อน หนึ่งหมื่น ก่อนที่จะส่งนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าอยากจะมาดูก็มาดูก่อนแล้วมาคุยรายละเอียดนะครับ ถ้ารอได้ก็ประมาณไม่เกินสี่ชั่วโมงเสร็จนะครับเปลี่ยนพวกกองพวกน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับแล้วก็ท่อนะครับที่จะทำให้นะครับหรือว่าจะมัดจำวันนี้วันพรุ่งนี้ค่อยมารับก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสนใจ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเล่มเอกสารพร้อมโอนเอาไปโอนแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยนะครับนะฮะสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง ท่านใดที่อยากจะดูรถตัวจริงคันนี้นะครับรบกวนโทรสอบถามก่อนนะฮะว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีติดนัดติดจองนะครับท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับไม่รับนัดข้ามวันนะครับลูกค้านะครับ ถ้าพร้อมลูกค้าโทรมาถามก่อนว่ารถมีติดนัดติดจองหรือเปล่านะถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองนะครับผมก็จะนัดให้ท่านมาดูรถก่อนนะครับจบไม่จบไม่เป็นไรมาลองขับได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่จบนะฮะผมจึงจะนัดสายต่อไปนะครับนะฮะเพื่อไม่ให้ เสียเวลาของแต่ละท่านนะครับนะฮะไม่นัดชนกันนะครับใครนัดก่อนก็ได้ดูรถก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ